สวัสดีนะคะ นี่คือช่อง The Magician by Ann นะคะ เรามาแรนดอมกันค่ะ บอกว่า จักรวาลอยากบอกอะไรคุณ ขอขอบคุณนะคะที่กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์แต่สิ่งดีให้กันนะคะ วันนี้ใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ ขออนุญาตครูลูกครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ถามว่าจักรวาลอยากบอกอะไรคุณ ไพ่ใต้สำรับนะคะ The World ความสิ้นสุดพอใจ เป็นผู้หญิงหลั่นล้า ผู้ชายก็ได้ หลั่นล้า สมบูรณ์ พร้อมไปสู่โลกใหม่ The Moon ความวิตกกังวล สิ่งลี้ลับ ลางสังหรณ์สงสัย King of Pentacles ความมั่นคง เป็นผู้ชาย มั่นคง สมบูรณ์ พูนพร้อม ด้านวัตถุนิยมก็ได้ มั่งคั่ง มั่นคง การเงิน การงานพร้อม Seven of Pentacles ประเมินผลงาน ทดลองงาน การลงทุน รอคอยผู้สังเกตการณ์ Temperance ปรับสมดุล วนกลับ เปลี่ยนแปลง ปรับปรุงการทดลอง Eight of Wands โอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ จุดเริ่มต้น เริ่มทำงานบางสิ่งบางอย่าง ความคิดสร้างสรรค์ Three of Cups เป็นการเฉลิมฉลอง พบทีม ความสำเร็จของ Abundance ความสำเร็จ The Devil ความหลงไหล ความโลภ ต้องการอย่างไม่สิ้นสุด ติดพันอะไรบางอย่าง หรือติดพันกันมาก่อนก็ได้ Pick of Wands เริ่มต้นกระตือรือร้น ลงมือทำ The World คือไพ่ที่ดีนะคะ สิ้นสุดพอใจ แต่ก็ยังมี The Moon ความสงสัยขี้ระแวง ในตัวของคุณเอง ขี้ยังขี้สงสัยอยู่ ยังระแวงอยู่ วิตกกังวลอยู่ The Devil ความโลภ ความอยาก อยากไม่สิ้นสุด ถ้าลดจากตรงนี้ไปได้ มาเริ่มต้นปลูกใหม่ ทำใหม่ ลงทุนใหม่ ประเมินผลงาน แล้วคุณจะได้อันนี้ค่ะ King of Pentacles แล้วคุณจะเจอสิ่งนี้ The World นี่คือเฉลิมฉลองแล้วนะคะ ความคิด ความคิดใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วคุณจะได้เฉลิมฉลอง เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นสิ่งดีประเมินผลงานสิคะ ตรงนี้ตัดทิ้งไปเลยค่ะ The Moon ขี้สงสัย ขี้ระแวง ขี้กลัว The Devil ความโลภ ความอยากได้ ก็ไม่ ก็ไม่ต้องเอา ไม่ต้องมี แล้วคุณจะเจอสิ่งนี้ค่ะ หว่านเมล็ดพันธุ์อันไหนก็ได้สิ่งนั้น กระตือรือร้น ลงมือทำ แล้วคุณจะได้เฉลิมฉลองค่ะ ความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความสมบูรณ์แบบ ความเป็นผู้นำ ความคิดสร้างสรรค์คุณก็มี มี passion มีอะไรใหม่ๆ แต่คุณขาดจุดนี้ไปอย่างเดียวเท่านั้น แล้วคุณจะเจอ เจอสิ่งนี้ นี่คือสิ้นสุดเลยนะคะ The World ธาตุทั้งสี่ มีครบหมดแล้ว เดี๋ยวมาดูอีกสามใบนะคะ สับก่อนนะคะ ไพ่แนะนำไพ่ใบนี้มายืนยันแล้วนะคะ The High Priestess เป็นนักพยากรณ์ก็ได้ มีเซนส์บอกว่า เริ่มต้นสิ เธอมีพรสวรรค์นะ เธอแค่เริ่มต้น เท่านั้น และเธอจะได้ กล้าหาญสิ ก้าวไปข้างหน้า พยายาม มีวินัยกับมัน เธอมีพรสวรรค์นะ มีของเดิมอยู่ เธอมีของเก่านะ เรียนรู้อยู่นะ เธอ เธอทำได้นะ เธอใช้ทักษะของเธอสิ ไพ่ใบนี้ก็บอกนะคะ แล้วเธอจะเจอ The High Priestess ก็มาบอกนะคะ ไพ่ก็ออกมายืนยันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกแปดใบนะคะ ไพ่นางฟ้าจะบอกอะไรไหม เจ็ดสาม ทำมันต่อไป หนึ่งหกหกหก จะฝืนสถานการณ์ไปถึงเมื่อไหร่ เจ็ดสี่ มองให้ออกว่าเรื่องนี้กำลังสอนอะไร หนึ่ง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  คำตอบคือใช่ หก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  อย่าปล่อยให้สิ่งนี้หลุดมือไป ศูนย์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  เธอเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ คิด หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง คิดมาดีแล้วใช่ไหม ห้าศูนย์ห้า จงมีแรงศรัทธาที่แรงกล้า ใช่ค่ะ คำตอบอย่างเดียว คำตอบก็มีอยู่แล้วว่าใช่ ไพ่ก็บอก ทำมันต่อไปสิ จะฝืนสถาน จะฝืนสถานการณ์ไปถึงเมื่อไหร่ มองให้ออกว่าเรื่องนี้สอนกำลังสอนอะไร มองให้ออกค่ะ ถึงทำไม่สำเร็จ เธอก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อย่าปล่อยให้สิ่งนี้หลุดมือไป เขาบอก จงมีแรงศรัทธาที่แรงกล้า คิดมาดีแล้วใช่ไหม นี่ค่ะ ศรัทธา ที่มีแรงกล้า แล้วเธอจะเจอ จักรวาลก็บอกมาอย่างนี้นะคะ พลังงานก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วรับแต่สิ่งดีๆค่ะ ขอบคุณค่ะ